นี่เป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หยุนไหลนะครับที่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนก็ไม่รู้อย่าเพิ่งไป ฝากหน่อย
หยุนไหลสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ ที่จริงแล้วเขาคือต้องขึ้นมาดูหมอกยามเช้ากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้แบบ
ตอนนี้เรามาดูทะเลแดด
มันแดดมันก็จะได้อีกบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
เออมีลมนี่หว่า
เออเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ถ่ายกับร่มก็สวย
วิวมันก็จะสวยๆอยู่
เนี่ย
ใช่นี่ไงเห็นไหม
มึงดูด้ามเหมือนดาบปะ
สวย
มันก็มันมีตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำเป็นแอปได้เนาะ
หนักกว่า
อุ้ยยากุซ่าอะไรอ่ะแบบเนี้ย
อย่าอย่ากูซ่ามึงอย่าซ่า
เห็นไหมครับวิวก็จะสวย
เนี่ยมากางเต็นท์อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
อากาศก็ไม่ร้อนด้วย
เนี่ย
อากาศเย็นสบายมากเลยครับ
ใช่อุณหภูมิประมาณสิบหกเนาะ
อุณหภูมิประมาณสิบหกแต่ว่าร่างกายไหม้ไปแล้วสิบหกชั้น
เอาถือ
หูมีวิวสวย
ค่าบำรุง
เขาต้องมากางเต็นท์แล้วก็ดูหมอกยามเช้าแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม อ่าวิวสวยนะครับ แล้วก็จะมีค่าบริการ ยี่สิบบาท ค่าบำรุงรักษาสถานที่นะครับ
ทะเลหมอกตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
นี่ไงกาแฟก็ขาย
ยี่สิบบาท
กาแฟสด
อืมวิวสวย มีข้าวโพดเราเก็บสามารถเก็บไปปลูกได้ที่บ้านนะครับนี่ครับ
โอ้ยข้าวโพดจริงปะเนี่ย
ข้าวโพด
จริงสิ
จริงสามารถเก็บไปปลูกที่บ้านได้ มาดู viewpoint กันนะครับ อืมสวยมาก ถ้าเป็นยามเช้าหมอกมันก็จะรออยู่ เนี่ย
กดตรงเนี้ยสวย ถ่ายหน่อย
แต่อันนี้สายก็จะแบบ ก็จะได้มองเห็นวิวครับ แต่ตอนเช้าก็จะเห็นแต่แค่หมอกอะไรเงี้ย สายมาก็จะเห็นวิวสวยๆสวยมากเลย
แอบเลย
โทษ
อันยองเดี๋ยวบอกเลิกตั้งแต่กูกลายเป็นบุญไรแล้ว
วิวสวยอากาศดีนะครับใครที่ขึ้นมาก็
ไม่สวยเลย ต้องถ่ายเป็นคอสน่าจะ
<laughs>
อะไรเอ้าอ่านวิดีโอเหรอ
ใช่ไง
<laughs> ทีมแว่นดำเว้ย
อุ้ยมีทีมแว่น เซนนะคะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเนี่ย ตอนเช้าวิวจะสวยมากๆทะเลหมอก วิวสามร้อยหกสิบองศา สวยจริงขอกันแล้วก็เข้าห้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขอแล้วสักพักนึง
ใช่ ขออะไร <laughs> พามาเที่ยวก็ขอเลย ขอเอาก่อน
ไหนมีห้องด้วยเหรอ ไม่ใช่อันนี้ที่เขาเขียนนี่คือให้ทำอะไร
ก็บอกรักไง เรารักใครเราก็เขียนไว้แบบประมาณเหมือนเหมือนที่
อ่ะ อ่าอ่าสิบบาท
เหมือนที่อ่าเกาหลีอะที่เขา
มากูแกะเอง
กูว่าต้อง
เอา
เอา
แกะดิ
กุญแจเออใช่ประมาณนั้นใช่ใช่
กุญแจไปคะไปคล้องว่า เธอกับฉันจะมีพันธะต่อกัน
จะมีอันทะต่อกัน
<laughs> เธอกับฉันจะจับพันธะด้วยกัน
จะเดี๋ยว นั่งตรงนี้เธอกับฉันจะมีอันทะเหมือนกัน
เออ
ถ้าฉันเขียนชื่อใครต้องได้คนนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
ผมงานเขียนหมดเลย
เขียนหมดเลย
งั้นกูขอไปไปขอทะเบียนราษฎร์ก่อน กันได้
สำหรับคนที่มีคนรู้ใจจะพบความยุ่งยากก็ทุกๆวันก็ก็ยังไม่มีค่ะ
อันนี้มันเหมือนพยากรณ์ซ่อนรักเลยนะมึง
แต่คุณก็สามารถรับมือและแก้ปัญหาได้ก็ได้อยู่นะอุปสรรคไม่สามารถทำให้รักคุณจืดจางก็มันไม่มีเนี่ย
ไอ้กดเด้อ
สำหรับคนโสดจะได้พบเพื่อนใหม่จากการเดินทาง
อืม
โอ้ย
นั่นไง
เธอเป็นเพื่อนฉันไหม <laughs> จะมีคนมาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนหุยมาอะไรพร้อมกันสิบคนกูชอบ <laughs> ลองพิจารณาดูว่าคนไหนน่าเฮียไอ้ยน่าคบมากที่สุด
ไม่อยากหน้าดาน
มันต้องมันมีให้เลือกอ่ะคิดดูเลย
คนที่ <laughs> คนที่มีคนรู้ใจปีนี้จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น
แม่งมัดรวมกันเข้ามาเลยไหม
และการดูแลเอาใจใส่อย่างดี เรียกว่า
อืม
หวานจนมดขึ้นกันเลยทีเดียว
นี่ไงมันก็อธิษฐานกับใต้ต้นอันนี้มันก็จะได้
ใต้ต้นอะไร
ใต้ต้นมะขาม
ต้นสน และต้นสน
ใครไม่สนต้นสน
น้ำตกก็จะ ประมาณนี้ น้ำไหลมาจากข้างบน โอ้ยน้ำใสไหลเย็น เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับไหลลงมาจากซอกหินนะครับ ถ้ำก็สวยงามตามธรรมชาตินะครับ นี่น้ำตกหมอแปงนะครับ น้ำก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ช่วงนี้แต่ก็ยังพอมีให้ได้เย็นชุ่มฉ่ำหัวใจ นี่นาขั้นบันไดนะคะวิวสวยงามมาก สีทองอร่าม สวยงาม ข้าวกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วนะ